Abelisaurus นักล่าแห่งยุคครีเทเชียส Abelisaurus เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่อาศัยอยู่บนโลกเมื่อประมาณ 95 ล้านปีก่อน ในยุคครีเทเชียสตอนกลาง พบซากฟอสซิลของมันในทวีปอเมริกาใต้ โดยเฉพาะในประเทศอาร์เจนตินา ชื่อของมันมาจากนักบรรพชีวินวิทยาชาวอาร์เจนตินา ชื่อว่าโรเบโต อาเบล เป็นผู้ค้นพบซากฟอสซิลของมันในปี 1983 คำว่า Abelisaurus หมายถึงกิ้งก่าของอาเบล รูปร่างลักษณะของ Abelisaurus ขนาดตัว Abelisaurus เป็นไดโนเสาร์นักล่าขนาดกลาง มีความยาวประมาณ 7-9 เมตร และหนักราว 1-2 ตัน เป็นไดโนเสาร์ที่กะโหลกใหญ่แต่แขนสั้นมาก ลักษณะเด่นของไดโนเสาร์ตระกูล Abelisaurus คือกะโหลกศีรษะใหญ่ แข็งแรง และมีรูปร่างคล้ายสี่เหลี่ยม แต่กลับมีแขนที่สั้นมาก ซึ่งสั้นกว่าไทแรนโนซอรัสเสียอีก เป็นไดโนเสาร์ที่มีขากรรไกรและฟันแหลมคม Abelisaurus มีฟันที่แหลมและโค้งงอเหมือนใบมีด ช่วยให้สามารถฉีกเนื้อเหยื่อได้ง่าย นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันเป็นนักล่าที่อาจจะใช้หัวและขากรรไกรแทนแขนในการล่าเหยื่อ มันแข็งแกร่งแต่ไม่เร็วมาก แม้ Abelisaurus จะเดินด้วยขาหลังที่แข็งแรง แต่นักวิทยาศาสตร์คาดว่ามันอาจไม่ได้วิ่งเร็วมาก เนื่องจากมีรูปร่างที่ค่อนข้างหนัก Abelisaurus ล่าเหยื่ออย่างไร จากการศึกษากะโหลกของ Abelisaurus กระดูกชิ้นเดียวที่เราค้นพบจากซากฟอสซิล นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันเป็นนักล่าที่มีพลังกัดรุนแรง ใช้ขากรรไกรและฟันอันแหลมคมเป็นอาวุธหลัก Abelisaurus อาจล่าไดโนเสาร์กินพืชที่มีขนาดเล็กกว่า หรือไดโนเสาร์ที่อ่อนแอ Abelisaurus เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ตระกูลอาเบลิซอริเด ซึ่งเป็นกลุ่มนักล่าที่อาศัยอยู่ในอเมริกาใต้และแอฟริกา ญาติที่มีชื่อเสียงของมันได้แก่ คาโนทอรัส ไดโนเสาร์นักล่าที่มีเขาอยู่บนหัว และมีแขนที่สั้นสุดๆ และอีกตัว มาจุงกาซอรัส นักล่าแห่งมาดากัสการ์ ที่อาจเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อชนิดเดียวกันเอง Abelisaurus เป็นหนึ่งในนักล่าแห่งยุคครีเทเชียสตอนกลาง แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในยุคนั้น แต่ด้วยกะโหลกศีรษะที่แข็งแรง ฟันอันแหลมคม และขาหลังที่ทรงพลัง มันก็เป็นนักล่าที่น่าเกรงขามในทวีปอเมริกาใต้ ทุกๆคนคิดว่าไดโนเสาร์ตัวนี้เจ๋งไหมคะ?